ค่ะวันนี้อ้อยจะทำ spam-musubi นะคะ ส่วนผสมก็จะมีสแปมนะคะ sweet cooking rice นะคะ แล้วก็แผ่นซัดแล้วก็น้ำตาลนะคะ เครื่อง season นิดหนึ่งนะคะ บางคนชอบใส่โรยหน้าข้าวแล้วก็กินนะคะ คนญี่ปุ่นแล้วก็soy sauce ค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องสำหรับอบนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือข้าวนะคะหุงข้าวรอแล้วเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำยังไงกันต่อนะคะ จะเอาสแปม ออกมาจากกล่องจากกระปุกก่อนนะคะ แต่จะออกมายากนิดนึงนะคะ เพราะมันจะแน่น ก็ค่อยๆเอาออกมาค่ะทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ตอนเขาออกเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆ มาจากกระปุกแล้วนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะหั่นบางๆแบบนี้นะคะ อันนี้อ้อซื้อจากร้าน Asian Market นะคะ แต่จริงๆแล้วซื้อที่ไหนก็มีขายนะคะ ที่ Walmart ก็มีขายร้านตามlocation แถวนี้ก็มีขายนะคะ หั่นชิ้นประมาณนี้ คนนี้เขา professional แล้วค่ะ เขาทำได้บ่อยมาก คนนี้ค่ะที่เอามาลูกชายเล็กกับแฟนเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนเอาสูตรมาให้อ้อย อ้อยกินแล้วอ้อยติดใจ ก็เลยต้องเอามาบอกต่อค่ะ มาทำให้อ้อยกิน พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาทอดนะคะ ก็เมื่อกี้ลืมบอกว่าให้มีน้ำมันด้วยนะคะ ใส่น้ำมันประมาณสักนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ แค่ให้เขาไม่ติดกระทะค่ะ ประมาณสักช้อนโต๊ะช้อนครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้สาวนี้เขาก็จะทำน้ำซอสนะคะ ช่วงที่อ้อยจะทำทอดนี่ไปด้วย How many sauces? How many tablespoons?
Four.
Four. น้ำข้าว sweet rice เนี่ย อยู่ที่4ช้อนโต๊ะนะคะ
You still have It's okay. Half a tablespoon more is okay.
จากนั้นก็ต่อด้วย soy sauce นะคะ ฉันเอา soy sauce แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะอ้อยกำลังทอดนะคะ เดี๋ยวทอดให้เขาออกเหลืองทองนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ส่วนอ้อยว่าใช้ตะเกียบอะจะดีนะคะ เพราะว่าตัวเขามันนิ่มมาก ถ้าใช้อย่างอื่นแล้วจะเป็นรอย เอาว่าตะเกียบเนี่ย work สุด And that will be 6 tablespoon of soy sauce 6ช้อนโต๊ะนะคะ กับ soy sauce นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายอยู่ที่เดี๋ยวขอดูกันนะคะ <laughs> ลืม 4ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ให้เขา เข้าเป็นให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนนะคะ ถึงปานกลางนะคะ ประมาณถ้าสมมติว่ามาอยู่ที่มี1ถึง9เนี่ย ให้อยู่หมายเลข3นะคะ ของอ้อยก็มีเดียมไฮเหมือนกันนะคะ อ้อยเลขหมายเลข4นะคะ เดี๋ยวลองกลับด้านกันดูนะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อ้อยก็ใช้ตะเกียบไม่เก่งนะ เกือบเหลืองแล้วนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ให้เหลืองกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ถึงใช้ได้ ตอนนี้คือเราก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะทำอันนี้ให้หุงข้าวรอไว้เลยนะคะ ข้าวสุกใหม่ๆแล้วเวลาไปห่อเนี่ย มันจะ work มาก ต้องเป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะ เอ้ยข้าวเหนียว ข้าวของญี่ปุ่นนะคะ ข้าวเจ้าญี่ปุ่นนะคะ เพราะจะเหนียว เหนียวติดเกาะกันดีค่ะ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกของอ้อยการทำนะ แต่กินมาหลายรอบแล้ว หนุ่มเขาทำมาให้กิน หนุ่มน้อยทำให้กิน ไอเราก็ติดอกติดใจ กินทีก้อนหนึ่งก็เยอะนะ ปกติเราจะไม่ค่อยกินข้าว แต่พอกินอันนี้เราหยุดไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะมันอร่อย เราไม่แน่ใจว่าเป็นของญี่ปุ่นหรือว่าของที่ไหนนะคะ แต่คนฮาวายเนี่ยคือเป็นลูกผสมนะคะ อยู่ที่นั่น ค่ะพอตัวซอสเขาน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็เอาตัวที่เราทอดเนี่ยค่ะ ไปใส่ในซอสนะคะ ตอนจะใส่ก็คือให้ซอสเขาเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำซอสเดือดนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยเอาตัวแซมเนี่ยไปใส่นะคะ เดี๋ยว นะคะ ก็ทอดทิ้งไว้เอาลงไปในซอสเนี่ยประมาณสัก how many minutes you think for the
Like a minute.
โอเค ประมาณ1นาทีนะ พอใส่ซอสลงไปเนี่ยก็ให้ตัวแซมเนี่ยลงไปในซอส ทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะคะ ค่อยเอาขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะไปห่อกันค่ะ นะ นี่นะคะ เราก็จะเอาไปใส่ซอสนะคะ ซอสก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะเดือดนิดๆอย่างนี้นะคะ บุบๆอย่างนี้นะคะ เอามา เพราะฉันใช้ตะเกียบไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ก็พยายามค่ะ เอามาใส่เลย นะคะ นะคะ ทำอย่างเงี้ยค่ะจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะที่เราทอดเนี่ย ถ้าเรามีเวลานะคะ ถ้ามี2คนช่วยกัน ช่วงนี้ก็ตักข้าวนะคะมาดูกันตักข้าวค่ะ ตักข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ถ้วยได้เลยนะคะ เตรียมตัวจะเอาไปห่อได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ตัวสแตมป์เนี่ยอยู่ในซอสเนี่ยประมาณเกือบ1นาทีแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้ทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็ทอดแล้วชุดสุดท้ายแล้วค่ะ ครั้งนี้กระปุกนี้ น้องเขาหั่นได้12ชิ้น ปกติเขาหั่นได้10ชิ้นนะคะ ถ้าใครชอบแผ่นแบบไม่ต้องบางมากก็ว่า10ชิ้นกำลังดี9ชิ้น10ชิ้นกำลังดีค่ะ แล้วก็
No.
เนี่ยเอาว่าชิ้นขนาดนี้กำลังดี ไม่บางไม่หนา กำลังอร่อย อันนี้ก็กำลังดี แต่ชิ้นนี้บางไปนิดนึง แต่ก็โอเคค่ะ ใช้ตะเกียบไม่เก่งอ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยกลับ <laughs> เอาตัวซอสขึ้นก่อน นี่ค่ะ ครบ1นาทีแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาตัวซอสขึ้นแล้วก็มาพักใส่จานทิ้งไว้นะคะ ใส่จานเอาไว้ ก่อนที่จะเอาไปห่อนะคะ
You need a haircut, Adam. You want a haircut?
ก่อนอื่นพอเราเก็บทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาหั่น เส้นสาหร่ายนะคะ เอาใช้ยี่ห้อนี้นะคะ นี่ค่ะ ลองไปหาดูตามร้านเอเชียนะคะ2เหรียญกว่านะคะ จากนั้นเสร็จเราก็เตรียมหั่นนะคะ เอาที่ห่อนะคะจะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ เอามาวัดนะคะ ให้ได้ครึ่งหนึ่ง ถ้าใคร วัดตรง ใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้นะคะ หรือมันก็กรรไกรตัดเลยค่ะนะคะ ก็ จะได้5แผ่นก็จะได้10ชิ้นพอดีนะคะ มาดูกัน นะคะ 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 ไม่ตรงก็นี่ค่ะกรรไกรเลย อ่ะขาดละ <laughs> ก็นึกว่าไม่ขาดนี่นะคะขาดแล้วนะคะ เนี่ยถ้าไม่ขาดดีก็กรรไกรเลยค่ะเรากรีดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เราตัดง่ายดีค่ะนะคะตรงดี นะคะ มองเห็นกันเนาะ นี่ค่ะได้แล้วมา2ชิ้นแล้วนะคะ2แผ่น ใครอยากได้ที่ห่อนะคะที่อ้อยทำตัวนี้ก็เป็นแก้วนะคะเข้าไปใน อันนี้ที่ US นะคะเข้าไปใน Amazon ค่ะ ก็เขาจะมีขายค่ะ อุ๊ปส์นะคะ เนี่ยท้ออ้อยทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนห่อนะคะ ที่เราตัดมาแล้วนะคะได้ประมาณอย่างนี้นะคะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาทำกันห่อเลยค่ะ ข้าวพร้อมนะคะ ก็เอาแผ่น สาหร่ายนะคะ เอาด้านที่เป็นเงานะคะ ไว้ข้างในนะคะไว้ห่อข้าวด้านเป็นด้านๆเป็นเกล็ดๆไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็ ด้วย เอาไว้ตรงกลางนะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็ทับตรงกลางนะ ก็ตักข้าวใส่เลยค่ะ1ช้อน 2ช้อน ประมาณ3ช้อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะอัดลงไปนะคะ กดลงเลยค่ะ นะจะเห็นรอยกดเนาะนะคะกดให้แน่นนะคะ แล้วก็เปิดออกนะคะแล้วเราก็เอา เนื้อใครจะใช้เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เราใช้สแตมนะคะ เป็นเนื้อปลาเค็มนะ เนื้อปลาเค็มกระป๋องนะคะ จากนั้นเสร็จก็ตักข้าวใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ
They want to work. Belgian Malinois started as a herding dog,
สอง
working sheep in
ช้อนใหญ่มาก
Belgium, Northern Europe, and
ตักให้ได้พอๆกันกับชั้นแรกที่เราตักไปนะคะ
that's
แล้วเดี๋ยวเราจะอัดเข้าลงไป
late 1800s, and that's essentially a farm dog that they started in those areas, a shepherd. I suspect that the Malinois is still to this day so healthy is that it had
มืออ้อยล้างแล้วนะคะ
to this day has an open That is, a lot of the dogs that are coming over to work for the police or work for the military
ก็กดลงเลยค่ะ กดอีกรอบนึงเนาะ ก็จะเห็นน้ำซอสนะคะ
are from the
เห็นน้ำซอสออกมา
felines, which they will mix a pit bull with a Malinois.
ถ้าใส่ข้าวน้อยเกินไป
They will mix the Great Dane with Malinois if they want to get size.
เวลาเราดึงออกเนี่ยข้าวมันจะติดขึ้นมานะคะ
They will put
ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะหนาเกินไปกินก็ไม่อร่อยนะคะ เอาว่า3ช้อนเนี่ยกำลังดี จากนั้นเสร็จ อ๋อจะบอกว่าก่อนอ้อจะดึงอันนี้ออก จะบอกว่าให้เตรียมน้ำไว้หน่อยนึงนะคะ ไว้แตะที่มือนะคะ แต่เวลาเราปิดห่อเสร็จแล้วเราจะเอามาแปะตรงที่สาหร่ายนะคะ มาดึงกันค่ะ กดไว้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นนะคะ ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เอามือแตะน้ำนิดนึงนะคะ แตะน้ำนิดนึง แล้วก็กดข้างๆค่ะนะคะ อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ข้าวไม่ต้องติดไอตัวที่กดเนี่ยขึ้นมานะคะ อย่างนี้นะคะ ทุกด้านเลยค่ะ ทั้ง4ด้าน เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเสร็จ แล้วก็ห่อสาหร่าย พับขึ้นมานะคะ เพราะว่าด้านนี้มันปีข้าวอยู่แล้ว ไม่ต้องแตะน้ำนะคะ เราจะได้อย่างนี้ขึ้นมาเอาแต่นี้ให้ดูนะคะ
Got a nice little Malinois Dutch Shepherd cross,
เอียงให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยว เอาน้ำแปะตรงนี้
and he's been outside playing with his brother
นะคะ ก็เอาตัวสาหร่ายนี้แปะขึ้นมาค่ะ ปิดเลยค่ะ
thing for him to do is understand that we got
นั่น เราก็ได้แล้ว1ชิ้นนะคะ
and the fastest way to learn is just by kind of
นะ อันนี้เอาว่าใส่ข้าวเยอะไปนิดนึงเราจะลดข้าวลงนะคะเพื่อให้ข้าวเหลือน้อยหน่อยหนึ่ง
behavior This is what a lot of people call targeting.
ได้แล้ว 1ชิ้นนะคะ
So what you're going to notice is the dog starts to follow my
มัมๆกัน ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
Follows it into a sit, give him a treat. I'll take my hand, put it up by his muzzle, and I'll make him reach up with his paw, knock the hand away, I'll give him a treat. That turns into a wave later. I'll bring my hand down between his legs. That turns into a down later. I'll bring my hand straight out. That starts with a stand.
ด้านมันขึ้นนะคะ
Sit.
เอาตัวนี้มาวางลงตรงกลางนะคะ
Wave.
อีกรอบหนึ่งเนาะ
Down.
ใส่ข้าว
We have stand.
ตักข้าวลงไปเลยค่ะ
We try to do this about a dozen times a day, and in 7 weeks old, we'll probably do it for about
เราจะใส่ ประมาณ 2ช้อนนิดๆพอไม่ถึง3ช้อนดี 2ช้อนพอ
Take a look at me.
แล้วก็เขี่ยเข้าเท่า กัน
I figured I might show you guys
แล้วเราก็เอา ที่
how this works with Oakland.
กดค่ะ กดให้ข้าวมาเข้าเท่ากัน
This is a little female at 7 weeks. I'm going to get her to follow my hand around.
กดเท้าให้เท่ากัน ทุกมุมทุกด้านนะคะ
Follow my hands around. Now what you're going to notice is that I'm just holding her puppy.
ดึงขึ้น
Even though we do the same things with them every day,
แล้วก็ เอาปลาเค็ม
some of them are better at each
กระป๋อง มาใส่ค่ะที่ใส่ซอสแล้วนะคะ
exercise. Some of them are better at some of the exercises.
ที่
And you just have to keep
ใส่เลยนะคะ แต่ใครชอบเป็นหมูเป็นปลาเป็นไก่ได้หมดนะคะ เป็นเนื้อก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาใช้ปลาเค็มกัน นะคะ สองช้อน ตักข้าวใส่เสร็จแล้วเราก็กดค่ะทีนี้ กดกันนะคะ กดลงไปเลย นะคะ อัดลงไป แล้วเราก็ค่อยๆดึงตัวพิมพ์ออกมานะคะ เนี่ยดึงออกมาค่ะ เราใช้ข้าวญี่ปุ่นนะข้าวหอมญี่ปุ่นนะคะ หาซื้ออะไรตามร้าน Asian Market ร้านเกาหลีก็มีขายนะคะ นะคะ ดึงข้างๆข้างๆออก เรียบร้อย ก็ห่อเลยค่ะ พับสาหร่ายขึ้นมา แปะไปข้างหนึ่ง แล้วก็แตะน้ำนะคะ น้ำแตะค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะ ให้ดูนี่ค่ะ แล้วก็เอาด้านนี้พับขึ้นมา ปกติอ้อยก็พับขึ้นมาอย่างนี้เลยแหละ แต่ว่ากลัวจะไม่ออกมาไม่เห็นอ้อยก็เลยทำให้ดูอย่างนี้นะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอ้อยขอทำให้หมดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครชอบก็กดแชร์กดไลค์กันได้นะคะ